กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ARM rangers นะครับผม เข้าเกมมาวันนี้ผมก็จะมารีวิวแซลมอนโลนะครับ ก็เรียกง่ายๆก็คือรีวิวเอ่อเซลลี่ชูชินะครับ ก็ผมก็จะเรียกประมาณนี้นะ เรียกน้องว่าชูชินะครับ ชูชินี่ก็น่าอร่อยนะ เป็นอาหารหลักที่ผมชอบเลยนะครับ อย่างเช่นแซลมอนนะ ไปไกลแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการโจมตีและก็การยืนระยะของเขาเนี่ยว่ายืนไกลแค่ไหน แล้วก็แร่เยอะขนาดไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดให้มันละเอียดเลยนะ มา skill ที่หนึ่งกันเลยนะครับ ก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ skill นี้ลึกประมาณ สามร้อยสิบ จุดนะครับ ย้ำนะ สามร้อยสิบ จุดนี่ก็ลึกอยู่นะ ลึกเอาเรื่องอยู่นะครับ skill นี้สิบ เอ่อ cooldown สิบสอง วินะครับ ก็นานอยู่นะ นานอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครมีตัวรีรี skill นี่ก็โอ้สบายเลยนะครับตัวนี้ โอเค skill ที่สองนะก็เพิ่มพลังโจมตีให้พรรคพวกนะครับ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกอีกนะครับ ก็ skill นี้ก็ สามร้อยสี่สิบ จุดนะ ความลึกนะครับ ความกว้างดิ ไม่ใช่ความลึกนะ ก็ cooldown เก้าวินะครับ skill นี้เอ่อเหมือนจะยังไงอะเรียกว่าไงดี แบบว่า buff หน้าป้อมนะครับ ก็ skill นี้ดีอยู่นะ โอเค มาดูอ่าความสามารถกันก่อนเลย สร้างร่างโคลนนะครับ ก็ถ้าตัวนี้มันมันดีนะ ก็ <coughs> อ่าสามารถให้มันเป็นอ่าร่าง hyper ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนมากอย่าเลยดีกว่าครับ รอลุ้นเดือนหน้าดีกว่า เดือนธันวาเผื่อเป็น collabo จำจำเจ๋งๆนะครับ แล้วก็เก่งๆนะ ใครจะไปรู้ล่ะ เดือนธันวาอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็หยุดยั้งไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนสลับร่างกันนะครับ สร้างร่างคนอ่ะ ส่วนเอ่อความสามารถเก้าดาวอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นเฮือกสุดท้ายนะ แล้วก็มีฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับ แล้วก็ต่อต้านการเปลี่ยนสภาพนะ สามอันนี้ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็ไม่คุ้มค่านะครับ ก็อย่างที่ผมพูดเอาไว้แหละนะ อ่ะ ผมก็ไม่สลับถึงดาวอ่าเก้าดาวนะครับ ผมไม่มีงบอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ก็พลังโจมตีของเขานะครับ ก็ประมาณอ่าแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบนะครับ ก็นี่ไม่ max นะ ถ้า max ก็ประมาณสักถึงถึงถึงล้านอะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นในปัน max ส่วนพลังชีวิตของเขานะครับ มีอยู่สามล้านสี่หมื่นนะครับไอ้สี่แสนนี่สามล้านสี่แสนนะครับ ก็ เยอะเอาเรื่องอยู่นะ ตัวนี้ ส่วนระยะโจมตีของเขาก็ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ผมมีปืนพันเนต sniper เข้าไปก็เพิ่มมาอีกร้อยสองนะครับ ก็เยอะเอาเรื่องนะ โอเคนะครับ ก็ รถแร่ของเขาก็โอ้โหใช้เยอะนะ ตัวนี้ใช้เยอะมากเลยนะแร่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเลยนะครับ แล้วผมก็มีรถแร่สักนิดสักหน่อยนะ ก็ลดลดไปนะครับ ต้าน skill ของผมก็ห้าสิบเองนะ ไม่เยอะนะครับ ส่วนอัตราการหลบ skill ของผมก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ก็เยอะนะ เอาแบบไม่ตายไปเลยนะครับ มาดูซิว่าจะหลบดีแค่ไหนนะตัวนี้นะครับ ป่ะ เกียร์ผมก็ใส่ประมาณนี้เลยนะ ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ มีกระเป๋าก็ยัดเข้าไปนะครับ ทีมผมหน้าทีมผมก็จะประมาณนี้นะ ส่วนผมก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นอัปเกรดเอมิเลียเก้าดาวนะครับ เออ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ทีมผมจะเก้าดาว อ่าสองตัวแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ผมไม่ว่างนะครับ ก็เลยพักเบรกยาวไปหน่อยนะครับ อาจจะรอนานสักนิดนึงนะครับ แต่ขอให้รอผมนะ เออ ไม่มีคำคมอะไรหรอกปะไปดูการโจมตีและก็การออก skill จะสวยงามแค่ไหนไปไปดูใน stat หลักกันก่อนเลยไป ส่วน ruby ผมก็ได้เก็บแล้วนะ มีอยู่เจ็ดร้อยสี่สิบนะครับ ก็ได้เก็บยาแล้ว ไม่เปิดแล้วนะครับ มา ได้ตั้งไว้ตัวเดียวไหมเอ่ย อ่าโอเคไม่ตั้ง โอเคไม่เป็นไร มา รีวิวกันซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค โอเค แรกก็มี หนึ่งพันสิบสี่ นะครับ ก็เยอะนะ นี่ขั้นที่ก็ประมาณนี้เลย กินกินกิน เรียบร้อย ก็ช้าอยู่นะ แล้วก็บูม ลึกอยู่นะครับ ก็กินนะ นี่ชวบเรียบร้อย อู้แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ แรงเอาเรื่องอยู่นะ นี่ ความลึกก็ประมาณนี้เลยนะ สามร้อยสิบจุดนะครับ ก็ลึกเอาเรื่องอยู่ แล้วก็ตาย แล้วก็บากิมาช่วย แล้วก็ยิง โอ้โห นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ skill ออกสวยงาม แล้วก็มี delay นิดนึง ช้านั่นแหละ ช้านิดนึงนะครับ นี่ กินกินน้องกว่าจะกินเสร็จนะครับ แต่น่ารักดีนะ ผมชอบนะ กินแล้วก็ท้องอ้วนเนี่ย โอเคป่ะ เราไปลุยใน พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค ส่วนตัวบินผมก็จะไม่ตีมันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปั้นตัวกันบินเอาไว้นะ ขี้เกียจเล่นนั่นแหละนะครับ ไง เอาง่ายๆเลยคือผมขี้เกียจเล่นตัวบินนะครับ เอ้ยตัวกันบินดิ ไม่ใช่ตัวบิน โอ้โห ในลีกนี้มีแต่ตัวบินทั้งนั้นเลย โอเคโอ้โหนี่เป็นนสทด้วยนะนักศึกษาวิชาทหารด้วยคนนี้นะครับ ก็เราจะมาลุยกับเขากันเลยดีกว่าว่าจะตึงสักแค่ไหนนะ อ่าทีมเขาก็มีเอมิเลียนะครับแล้วก็มีตัว ก๊อปปี้ตัวตึงๆโอ้โหทั้งนั้นเลย อ่าผมก็ตึงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ตึงนะครับนี่ น้องอยู่ไหนล่ะน้องแซลมอนเรา แซลมอนโล กินเงียบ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 แล้วก็ยิง พูดเข้าไปโอ้โหไม่เข้าเขาเลยนะ โอเค โอเคบากิ reset หน่อย reset หน่อย reset เยอะๆหน่อยจะได้ยิงรัวๆนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็เริ่มเจาะทีมเขาได้แล้วหรือเปล่า ไม่ดิตัวแท้งเขายืนยืนหัวโดเลยไม่เห็นแล้วนะ โอเคเริ่มเจาะได้แล้วเริ่มเจาะได้แล้วนะ เอามา น้องแซลมอนเราอยู่ไหนโอเคยังอยู่ข้างหลังเอมิเลียนะครับก็ยืนไกลเอาเรื่องอยู่นะ โอเคโอเค ดีมากดีมาก ส่วนตัวบินมีคนส่งมาก็ นั่นแหละฮะ ก็ตอดตอดป้อมเข้าไปเพราะว่าตัวนี้ไม่มี damage เลยนะ อุ๊ยอุ๊ยโดน stun อะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร โอเคโอเคโอเคไหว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  คูณสองไปเลยนะเออ ตอนนี้ก็ มีตัวเกมแจกตั๋วกาชามาก็อย่าลืมไปรับกันด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมกันด้วยนะครับก็เยอะแยะมากมากมายไม่ใช่มากนะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะมีครั้งที่สองด้วยนะ เขาว่าอย่างนี้นะครับก็รอครั้งที่สองมานะ โอเค อย่าลืมเก็บเพชรด้วยนะเพราะว่าเดือนธันวาแล้วใกล้เดือนธันวาแล้วนะ ก็จะมีเอ่อเกียร์คริสต์มาสมานะครับ น่าจะมานะเพราะว่ามันเป็น มันมาทุกปีนั่นแหละเออมันมาทุกปีแล้วมันก็จัดทุกวีทุกปีนะครับ ถ้าไม่มาไม่รู้ว่าจะว่าไงแล้วนะครับเพราะว่าเป็นของที่ดีมากนะครับทุกคนต้องมีติดทีมสัก สักสิบชิ้นอะเออสิบชิ้นขึ้นไปนะ คือผม ไอ ดี นี้ผมสร้างมาไม่ทันนะครับเพราะว่าถ้าคนติดตามผมมาก็จะรู้ว่า ไอ ดี นี้ผม ยังอ้อๆแอะๆนะครับยังไม่ได้ ชิ้นที่ผมต้องการนะ ส่วนมากผมก็อยากได้กระดิ่งนั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่ดีนะมีหลบ skill ต้าน skill แล้วก็ ลดแร่นะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ไม่มีต้าน skill ดิอาจจะเป็นอัตราการใช้ skill แล้วก็หลบ skill แล้วก็อ่า ยังไงล่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลดแร่นะครับ โอเค โอ้ทีมนี้แบบหมูตัวเก่าเก่ามากมามามาสู้สู้สู้ โอเค ลุย มา อุ้ย เป็นสายสายเติมด้วยนะ คนนี้ สายเติมแต่ว่าตัวละครยังเก่าหรือเปล่า เขาอาจจะ แบบยังไม่แสดงศักยภาพของเขาก็พอนะเออ ไม่ใช่ก็พอดิ อาจจะยังไม่แสดงศักยภาพ ที่แท้จริงของเขานะครับ อาจจะเก็บความ ความโหดร้ายไว้อยู่นะ เนี่ย ชนะง่ายมากนะ ถ้าเข้าไปดูทีมจริงๆก็น่าจะโหดนะครับ หรือเปล่า อ่า เราขึ้นเพชรสามแล้วนะครับ ก็ ชิวๆนะ L เลยนะ สี่สิบเอ็ด ไหนดูทีมหนึ่งดิ นี่ไง ผมว่าแล้วมันต้องเป็นทีมเหมือนปัจจุบันนะครับ เพราะว่าถ้าเอาทีมพวกนี้มันมา มันมันไม่ไหวอยู่แล้วนะ อืม มาต่อกันเลย ว้าว มายากลเก้าดาว ก็อยากเจอบ้างนะครับ แต่ว่า ส่วนมากมันจะอยู่กับไอตัวบินนะ อ่า สองตัวนี้มันเล่นคอมโบกันได้นะครับ ไอไอตัวมันมันก็ยืนถึก ไอตัวบินมันก็บินไปตีป้อมนะครับ ก็ยื้อกันไปยื้อกันมาจน จนพวกเขาได้ชัยชนะนะไอพวกที่มีตัวบิน โอเค น้องน้องโดนสตันหืมโดนสตันหน้าเบ้เลยนะครับ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่มาเขาก็ เอ่อ ทีมโหดอยู่นะ โอ้สายเติมเป็นเป็นป้อมบากิด้วยนะ เป็นพ่อบากิเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราไหวชิวอยู่แล้วเนี่ย ทีมเราแบบ มันมันเกินข้ามขีดจำกัดแล้วนะครับเออ แบบพูดพูดอวยไปงั้นแหละ <laughs> มา ก๊อปปี้มาเยอะก๊อปปี้มาเยอะยิงยิงหาย ยิงเอมิเลียคือยิงทีหายนะครับ เรียบร้อย จะเป็นอีกครั้งที่เราได้ชัยชนะกลับคืนมานะครับ มา ตาสุดท้ายแล้ว ตานี้จบผมก็จะไปเปิดกล่องกบสักหน่อยนะ เพราะว่าแจกมาแล้วผมยังไม่ได้ แกะกล่องเลยนะครับ เอาง่ายคือยังไม่ได้เปิดกล่องนั่นแหละ เออ มาทีมนี้ก็ไม่ได้น่าจะไม่ตึงนะ โอเค หรือเปล่า หรือเปล่า เราไม่ควรจะประมาทศัตรูนะครับ มา เออ มาดิครับ อือหือ อือหือ เรียบร้อย easy ทีมนี้นะ ก็ชนะติดต่อกัน ห้าตานะครับ ทีมตั้งรับผมอาจจะแย่หน่อยแล้วดูดิ คือแย่เลยล่ะดู แพ้ทั้งนั้น เอามา มีแต่กล่องนี้นะ มี หนึ่งกล่องไป กระพริบหนึ่งครั้ง กระพริบครั้งที่สองผมจะกดนะ ฟึบตัวกาชา โอ้โห ขนนกไปดิ เอาขนนกไปกินนะเออ เอ่อมีเพิ่มโอกาสนะก็ทุกขอให้ทุกคนเปิดได้นะอยากอยากได้ตัวไหนก็ขอให้ทุกคนเปิดได้แต่ผมเก็บแล้วนะผมย้ำแล้วนะว่าต้องเก็บนะครับเพราะว่าใกล้เดือนธันวาแล้วนะครับเออ นี่ น้องปลาฉลามนะค่อยมาตามหากันก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ มันไม่เชิงว่าแบบ damage นะมันเป็นตัวแท้งนะครับแล้วก็ตายโคตรยากเลยนะ ใช้คำอุทานหน่อยนะโคตรยากนะครับเออ โอเคสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับก็รีวิวน้องแซลมอนโลนะครับก็ โหดไหมในระดับผมสายตาผมก็ประมาณสักให้น้องประมาณแปดคะแนนเต็มนะครับส่วน skill ต่างๆนานาก็ให้สิบไปเลยเพราะว่าสวยงาม แต่การออก skill ของน้องเขาเนี่ยอาจจะช้าไปหน่อยนะครับแต่ว่า เอฟเฟกต์ขึ้นเร็วเอฟเฟกต์ขึ้นเร็วนะ การยิงของน้องก็แรงด้วยนะครับ คือแบบ เข้าตำแหน่งปุ๊บคือกินปุ๊บแล้วก็ยิงปั๊บเลยนะเออเนี่ยผมชอบตัวแบบพวกนี้แหละครับ มันจะได้แบบ combo กันนะเออ ป่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ก็คนติดตามใกล้ถึงสองร้อยแล้วก็ขอหน่อยนะขอคนละไลค์นะขอคนละไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผม